ตารางเงินเข้าเดือนกรกฎาคม กลุ่มนี้ยืนยันตัวตนช้า หมดสิทธิ์รับเงินย้อนหลัง ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับตารางการจ่ายเงินช่วยเหลือในเดือนกรกฎาคมจะมีอะไรบ้างนะคะรวมไปถึงเตือนกลุ่มนี้นะคะให้รีบยืนยันตัวตนก่อนที่จะหมดสิทธิ์รับเงินย้อนหลังกันนะคะมาเริ่มกันที่เรื่องของการยืนยันตัวตนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกันเลยนะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะคะวันนี้สรุปให้ฟังกันเลยนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะสำหรับกลุ่มบุคคลทั่วไปนะคะ ที่ผ่านตั้งแต่รอบแรกนะคะยืนยันตัวตนภายใน 26 มิถุนายนนี้นะคะก็จะได้เริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 1 กรกฎาคมแล้วก็มีเงินตกเบิกนะคะเงินย้อนหลังซึ่งให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะจำนวน 3 เดือนด้วยกันคือเดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายนนะคะเมื่อรวมของวันที่ 1 กรกฎาคมด้วยนะคะก็จะมีวงเงินสำหรับซื้อสินค้าได้รวมทั้งสิ้น 1,200 บาทนะคะแต่ว่าจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ หากใครนะคะยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 มิถุนายนไปแล้วนะคะหมดสิทธิ์รับเงินย้อนหลังแน่นอนนะคะเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 1 สิงหาคมก็จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าเพียง 300 บาทเป็นสิทธิ์ของเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะคะกลุ่มที่ 2 ค่ะจะเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านการอุทธรณ์นะคะที่ได้มีการประกาศผลไปเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะกลุ่มนี้ให้ยืนยันตัวตนได้เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าใครยืนยันตัวตนภายใน 26 มิถุนายนนี้ค่ะจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ 1 กรกฎาคมพร้อมรับวงเงินย้อนหลังนะคะอีก 3 เดือนรวมของเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะก็จะมีสิทธิ์ใช้ได้ 1,200 บาทซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 มิถุนายนจะเริ่มใช้สิทธิ์ 1 สิงหาพร้อมรับวงเงินย้อนหลังกันได้อีกนะคะเมื่อรวมแล้วนะคะณวันที่ 1 สิงหาคมจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าสูงถึง 1,500 บาทและก็ต้องใช้ภายในเดือนเท่านั้นนะคะในกลุ่มผู้ที่ยื่นอุทธรณ์แล้วเพิ่งผ่านนะคะก็จะยังมีสิทธิ์รับเงินย้อนหลังกันอยู่แต่ถ้าใครผ่านตั้งแต่รอบแรกนะคะยังไม่ได้ยืนยันตัวตนหลังจากวันที่ 26 มิถุนายนไปแล้วหมดสิทธิ์รับเงินย้อนหลังแล้วนะคะและสิ่งสำคัญนะคะเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นี้กันนะคะนั่นก็คือสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟค่ะซึ่งสามารถลงทะเบียนกันได้ตลอดเลยนะคะ ทุกคนนะคะสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นี้ได้แต่จะได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะในแต่ละเดือนก็ต้องมาดูกันนะคะว่าใช้น้ำใช้ไฟเป็นไปตามเกณฑ์หรือไม่นะคะถ้าในส่วนของไฟฟ้านะคะถ้าใช้ไฟไม่เกิน315 บาทเดือนนั้นใช้ฟรีไปเลยไม่ต้องสำรองจ่ายแต่ถ้าใช้เกิน315 บาทก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะส่วนค่าน้ำค่ะใช้ไม่เกิน315 บาทจะได้รับส่วนลดทันที 100 บาทนะคะระบุมาในบิลค่าน้ำเลย แต่ถ้าใช้เกิน 315 บาทก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือเช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้นะคะเรามาต่อกันที่ตารางเงินเข้าเดือนกรกฎาคมค่ะ ซึ่งสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็จะมีการรับเงิน 3 วันนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมค่ะมี 3 สิทธิ์นะคะ เงินซื้อของ 300 บาท ค่าแก๊ส 80 บาท และค่าเดินทาง 750 บาท วันที่ 10 กรกฎาคมนะคะจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ 600 ถึง 1,000 บาท เบี้ยความพิการ 800 บาท และเงินเด็กแรกเกิด 600 บาทค่ะและผู้พิการท่านไหนนะคะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็จะได้ไปต่อในวันที่ 20 กรกฎาคม เฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะรับเพิ่มจากเบี้ยความพิการอีก 200 บาทนะคะการโอนเงินนะคะก็จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนไว้แล้วนะคะสำหรับใครที่ผูกแล้วเงินจะเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เลย แต่ถ้าผู้พิการท่านไหนนะคะมีบัญชีเงินฝากที่ใช้รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ทางรัฐก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ใช้รับเบี้ยความพิการเป็นประจำโดยที่ไม่จำเป็นต้องผูกพร้อมเพย์แล้ว แต่ถ้าผู้พิการเนี่ยรับเป็นเงินสดอยู่นะคะจะต้องดำเนินการเปิดบัญชีนะคะซึ่งทางรัฐก็ได้อำนวยความสะดวกนะคะมีเจ้าหน้าที่ไปรับเปิดบัญชีให้ถึงบ้านเลย ใครได้ทำแล้วบ้างนะคะหรือใครติดขัดตรงไหนยังไม่ได้รับเงินมาคอมเมนต์มาแชร์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้หรือติดตามข่าวสารอะไรเป็นพิเศษบอกกันไว้ได้นะคะเดี๋ยวทำคลิปมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ